ครับคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็จะให้ปู่นะครับ อาจารย์นุชิตนะครับทำพิธีนะครับ ทำเลขน้ำมนต์แล้วก็เปิดโชคเปิดลาภ สาธุ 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 สาธุ
วันนี้ลูกหลานจะมาขอโชคขอลาภ ขอให้ปู่เปิดทาง เปิดโชคเปิดลาภ เปิดโชคลาภให้ลูกหลานด้วยกันครับ
ឲ្យបានសមចិត្តប្រាថ្នាเด้อ เอาธูป เอาตื้อ เบิกพอเด้อ เอาธูปกู้
โอ้ย เดี๋ยวตาเอ้ย ส่งไป
เขตเบนเอ้ย เบิกทรัพย์เบิกเทือกไปกูลเจ้า กระบานอัดบานสตางค์ถือบน
เป็นตุ้ยเส
เป็นตุ้ยเสใหญ่เนาะ คนเจ้ามันเมียนลุย
ลุยมันเมียน ตุนอุ้ยน้อง เดินเดินบน
ยัวเนี่ย ไปใส่จากกระโมนที่บอกเนี่ย
เอหิ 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 อะหัง วันทามิ เอหิ ชีวิตลำบากเนาะ អាណិតរៀងណា មានណាគឺดูแลអុយបណ្ណាទេ ជីវិតលំបាកធំលេ กลับ អាណិតក៏ធួន ធួនពេកហើយ វាមានមនុស្សមើល ដេញប្រស៊ីប្រសាទេ កើតមកស្លក់ទៅតែខាងមុខ វាមិនស្លក់មកក្រោយ ស្លក់ទៅខាងខាងខ្លះទេ มาสำเร็จ ขององค์แห่งผู้สำเร็จแล้ว ขององค์แห่งผู้สำเร็จญาณแล้ว จงเปิดโชคเปิดลาภ เปิดประตูทรัพย์ เปิดทุกสิ่งทุกอย่าง ให้แก่ลูกแก่หลาน ឲ្យកូនឲ្យចៅបានรับទទួលយក បីបុណ្យសព្វធៀប คาถาบารมี សុំกุญแจនេះបើកប្រตูทรัพย์ ឲ្យកូនឲ្យចៅផង កុំឲ្យកាំង កុំឲ្យក្បត់ទុក បើកថ្វាយមក ឲ្យកូនចៅបានយកទៅប្រើទៅប្រាស់ ឲ្យបានមានបុណ្យកុសលផលបុណ្យកើតឡើងមក សូមអញ្ជើញអង្គអ្នករក្សាសត្វរក្សាទ្រព្យ បើកលលាស័ព្ទឲ្យកូនឲ្យចៅថ្ងៃនេះ បើកឲ្យបាន ថ្ងៃនេះថ្ងៃកបួនតំណប់កើត សូមអញ្ជើញទេវបុត្រទេវតា ទេវឥន្ទ ព្រះព្រហ្មយមកាល ទេវបុត្រទេវតា អង្គនាគ ម៉ែនាគ បរិវារទាំងអស់ទាំងឡាយ ជួយគ្របល្មមចិត្តល្មមក្លើម លលាស័ព្ទលលាទ្រព្យឲ្យកូនឲ្យចៅមកច្រើនណាស់ ឲ្យកូនចៅបានស្បៀងបុណ្យ បន់ត្រេះ យកទៅប្រើទៅប្រាស់ក្នុងការប្រើជីវិតក្នុងសម័យសព្វថ្ងៃ ការយកទៅធ្វើបុណ្យធ្វើទាន ឲ្យកើតអានិសង្សផលបុណ្យជូនទៅខាងមុខទៀត ប្រសិទ្ធិសព្វ ប្រសិទ្ធិ ប្រសិទ្ធិសព្វ ប្រសិទ្ធិយោ មហាលាភោ នមោ ពុទ្ធាយៈ នមោ ភៈ មៈ អេហិ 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 អហង្ វន្តាមិ។
ยังโยมันตุ ยังโยมันตุ
ยกใบตู้ลูกตาจ้ะ
ใบตูเลยหลวงปู่ หลวงตาใบตูเลยต่อ คนเจ้า
อยากรอนะลูกตา
พุทธังมังจิตพุทธังจิตพุทธังจิต
สาธุสาธุ
อยู่ตะโกจังเอ้ย
ให้เอา แม่มาดูจากทางเราดู
ก็
ดูเอาเนาะ
เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม
เสร็จแล้วนะครับ
นี่ครับ เรารับชมก็กันนะครับ
ชัดเลยนะครับเนี่ย
สวยมากนะครับ
ชัดเลยนะครับ
ถ้าไม่ว่าเป็นตัวไหนก็แคปไว้นะครับ ไหนครับยายมองเห็นตัวไหนครับ
ยายมาดูก่อนนะยาย
ยาย
เลขโชคเลขลาภเนาะ
ดูปูก่อนเลยเด้อ
อันนี้เลยโชว์เนี่ย
ปู่วันคิดให้แล้วนะครับ
มีโชคเลขเวทนา
ครับคุณผู้ชมนะครับหลังจากที่อาจารย์อนุชิตนะครับทำเลขน้ำมนต์เลขมงคล ในขันน้ำมนต์นะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับอธิษฐานจิตเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเลขอย่างที่เห็นนะครับ อย่างที่เห็นนะครับดูแล้วก็เหมือนกับปู่ประทับร่างเข้ามา
ที่อ้อย นะ
ทำพิธีด้วยนะเมื่อสักครู่นี้นะฮะ เหมือนกับองค์ลงมาประทับแล้วก็ทำเป็นตัวเลขน้ำมนต์ให้ด้วยนะเมื่อสักครู่นี้ ตัวเลขนะครับที่เห็นในขันน้ำมนต์ก็แคปหน้าจอไว้ดูด้วยนะครับ ว่าเป็นตัวไหนนะครับ เอ็ดก็จะ
คนเนี้ยมือจะบาดตรงนี้
ไม่แน่ใจเลยนะครับว่าจะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับดูไปพร้อมๆกัน
มือจะบาดเลย
แต่รู้สึกว่าเลข3นะว่า953นะครับ953แต่ว่า เลข3นี่แตกแล้วนะครับตัวนี้ เลข3แตกแล้ว แคปหน้าจอไว้ดูด้วยครับ ครับ
โมเนี่ยเมียนเส้น
คุณผู้ชมนะนะครับเนี่ย
เนี่ยโมเนี่ยต้องเมียนเส้น
เนี่ย 953 953
เมียนเส้น ทั้งพี่ทั้งไทย
973
อย่ามีพี่เส้นเส้น
953นะครับตัวนี้นะครับที่เขียนให้เนาะ
พี่นี่เอาเอาเส้นเลย
ตีให้เรียบร้อยนะครับ สาธุสาธุสาธุ
เมียนแบบนี้
โอ้โหเหมือนรูปกุญแจล็อกไว้แล้วนะครับตัวนี้
โมนี่เมียนเส้น
เหมือน
โดยเฉพาะเนี่ย
สาธุสาธุสาธุอ่ะ โอเคครับคุณผู้ชมนะครับเฮงรวยๆครั้งแรกเลยบอก
ครั้งแรกเลย
ที่ทำน้ำมนต์
ใช่ มันคือเต
โอ้
อันนี้ก็ ปูไปจี้มันบ้านเฮยก็อานัดกูนเจ้า
อ๋อ
เดอเพลาโมจังอ้อยปูเธอ มือ เวลาตะเวียสนาเนอ
จ้ะ
บนเมียนเตียนเกือบยืงกับบ้าน กีอ้อยคืออย่างเจเฮยยืงกับ ทานเจ้าให้เนาะ เลขนี่เลขมงคล
เลขมงคลนะปู่
เลขมงคลนะ แต่ละ ที่เป็นรูปร่างเป็นตัวเลข ก็ตัวเลขนี่ เรื่องมันเมนธรรมดามันเมนยืนจับเต้นอยู่เอง
อืม
กี่จึงฮอนเอายืนอย่างนาเวียโตอย่างจก
อืม
โตอย่างจกไหน
คือไหลไปเองเนาะ
ไหลไปเอง แล้วแต่กีนละเลียเอายืนอย่างนาแบบนา
เหมือนกับดวงจิตปูลงต้องใช้สมาธิเยอะไหมครับเวลาทำแบบนี้
เยอะนะ
สมาธิสูงมาก
สูง
อืม
คือเราต้องเอาความบริสุทธิ์จริงๆ เพื่อจะสื่อตรงนี้
ครับ
ถ้ายืนมันยัวจิตญาณที่บริสุทธิ์อันนี้แล้วมันก็จะเป็นไปในรูปแบบเหมือนกับ ทำให้ลูกหลานงมงาย
ครับ เราก็ทำเล่นเนาะถ้าเราไม่มีจิต
เหมือนทำเล่น มันไม่ใช่ของเล่นในเรื่องของการสื่อถึงดวงจิตดวงญาณต่างๆที่เขาจะ สื่อมาหาเราที่จะทำให้เราเนี่ยได้สมดัง เจตนาที่เราตั้งใจที่เราคิด กว่าจะสื่อเขาได้มันต้องใช้ญาณสูง
เหมือนปู่จะลงด้วยหรือเปล่าเมื่อกี้นี้หรือว่า
ปู่ก็บอกไม่ถูกนะ
บอกไม่ถูกนะเพราะว่า
บอกไม่ถูกนะ ปู่จะไม่บอกจะไม่พูดนะให้ดูกันเอาเอง
ให้ดูกันเอาเองเนาะ
ให้ดูกันเอาเองเดี๋ยวจะ
แต่ว่า
พูดไปแล้วเดี๋ยวจะมองว่าร่างนี่อุตริหรืออะไรแบบไหน ก็ให้พิจารณาวิจารณญาณกันเอาเอง นะ เราจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้ง
ครับ ต่อไปก็ก่อนที่จะจบเนาะเดี๋ยวว่าน่าจะตามความฝัน อาจารย์อีกนะครับหลังจากที่ฝันแม่นๆงวดนี้จะ ใกล้เลขออกนี่จะหมายรอบหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะ สุดท้ายนี้อาจารย์มีอะไรจะฝากไหมนะครับเนี่ย
ก็ ฝากก็คืออยากจะฝาก ลูกๆหลานๆทุกคนที่เข้ามาดู เราเชื่อได้แต่เราก็อย่างงมงายจนเกินไป ให้ใช้วิจารณญาณ ในการดูในการ ชม อะไรก็แล้วแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเกิดมันก็ย่อมมีดับ มันมีเกิดมันก็ย่อมมีดับ เกิดอยู่ชั่วครู่ถ้า เกิดแล้วมันไม่เกิดประโยชน์ มันก็ดับเร็ว ถ้าเกิดแล้วมันมีประโยชน์ มันก็จะเกิดไปเรื่อยๆ ในทางที่ถูกที่ควร ของการที่เรามา ยังรู้ในเรื่องของจิตวิญญาณในจิตภูมิต่างๆ ព្រោះចុះហើយ ឲ្យកូនចៅឲ្យទាំងហ៊ុនឹកមើលថា មនុស្សយើង យើងควรជឿឬមិនជឿ ឲ្យពិចារណាមើល វិចារណញ្ញាណមើល สิ่งที่ជាที่สุดก็คือឲ្យជឿខ្លួនឯងឲ្យច្រើនที่สุด ក៏មានប៉ុណ្ណេះហើយ
สาธุ สาธุ สาธุ
เชื่อมั่นตนเอง สิ่ง